สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่นรากไม้ของพ่อนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าใช้ตัวอะไรบ้าง นี่ครับเซตนี้นะครับที่เราจะใช้กัน ดูครับผม โอเค ไปเลยครับเราไม้แรก ลุยครับ มาที่ไม้แรกของเรานะครับ ขั้นแรกนะครับ เราหยิบเจ๊ขึ้นมาครับผม ดูว่าเราจะเข้าไปทางไหน ถ้าใครคิดไม่ออกแนะนำให้เข้าไปทางอาวุธเยอะๆนะครับ ถ้าเราปล่อยเจ๊กับจิ้งจอกไปประมาณ4วินะครับ แล้วเราก็ลงยาล่องหน แล้วก็ปล่อยให้จิ้งจอกใช้ skill ล่องหน นี่ครับผม ถ้าเป็นไปได้พยายามอย่าให้จิ้งจอกตายนะครับ แต่ถ้าตายก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่ตายจะชนะง่ายขึ้น นี่ครับเราสามารถเรียกกลับได้เลย พอเราตัดไปด้านหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ ดูทางว่าเราจะเข้าทางไหน ปล่อยโกแข็ง ปล่อยควีนนะครับ ยิงตัดทาง ส่วนอีกฝั่งจะใช้เป็นคิงครับ แล้วก็ลงแม่มด ก็ดูก่อนครับว่าควีนเราเคลียร์ตัวแคนไหวไหม ทีนี้เราลงกองทัพใหญ่เลยนะครับผมตรงกลาง ลงเลย ลงไปครับ ยาบ้าขวดแรกใช้ที่ ป้อมใกล้ๆได้เลยนะครับ เราพยายามดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วเอานักล่าปล่อยเข้าไปช่วยฮีโร่ฝั่งเราฆ่า นี่ครับกดอมตะได้เลย กองทัพเราก็จะรีเลือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนยารากไม้นี่คือเราสามารถใช้ใส่ป้อมที่เราไม่อยากให้ยิงกองทัพเราไว้ก่อนนะครับ เราก็ให้กองทัพเราเดินเข้ามาก่อน ยาบ้าขวด2เราใช้ ในบ้านลึกได้เลยนะครับ นี่ครับผม มาแล้วจะไหวไหมครับเนี่ยกองทัพเราไหวไหม โอ้เหลือคิง ฝั่งห้ามทุบเละเลยครับผม เหลือ20วินะครับ ทันไหมเอ่ย ทันนะครับ ทัน แล้วเราก็เก็บ3ดาวไปเลยนะครับ ไม้แรก เราไปต่อกันที่ไม้ที่2เลยครับ ไม้ที่2จะเป็นทรงบ้านสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ครับ เราเอาเจลงไปที่อาวุธ เราคิดว่าอาวุธหนักๆอยู่ได้เลย 4วิ แล้วก็นี่ครับ 4วิก็ปล่อยยาล่องหน แล้วก็ไม่ต้องลงนะครับ รอสกิลจิ้งจอก ชึบ อันนี้ลงไวไปนิดนึงครับ ลงไวไปวินึง อาจจะโดนยิงหน่อย นี่ครับผม ตอน36ก็ลงอีกขวดหนึ่ง นี่ครับ จิ้งจอกเราตายแล้ว งานหยาบอยู่ครับ ตอนนี้ เจ๊เลือดแดงเลย นี่ครับเราตัดไปข้างหนึ่งแล้ว แล้วก็เอาควีนปล่อยโกแข็งก่อนครับ เลือกทาง โกแข็งปล่อยควีน ยิงเลย อีกฝั่งก็ใช้คิงนะครับ ใช้คิงกับแม่มด ดูว่าควีนเคลียร์ไหวไหม ปล่อยเลยครับ รากไม้ บอลลูน นางฟ้า ปู่ พ่อมดจิ๋ว ใช้ยาบ้าขวดแรกไปเลยครับ นี่ครับ เราตัดทางช่วยกัน มาดูนะครับ ถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมาใกล้เราก็ปล่อยทางด้านข้างหัวไปช่วยได้ครับ นี่ครับ ปล่อยไป2ตัวเลย ลากคิง ทีนี้ยารากไม้นะครับ ถ้าเราคิดว่ากองทัพเราจะเดินไหลไปทางไหน แล้วไม่อยากให้กองทัพเราโดน damage หนักก็ใช้ยารากไม้ใส่เข้ามาใกล้ๆเลย อาจจะต้องตีไปหลายๆครั้งนะครับ มันถึงจะช่ำ ถึงจะรู้ว่าควรวางยารากไม้ยังไง แต่ skill หอกติดจรวดของเจ๊ก็ถ้าเข้าไปในบ้านได้สักพักก็กดได้เลยครับ นี่ครับก็ลงยาบ้าอีกขวด ก็อยู่ใน high damage แล้วครับ นี่ครับ ง่ายๆครับผม ง่ายไหมไม่รู้ครับ ง่ายๆครับ แต่ได้3ดาวแน่นอนครับ ถ้าลงถูก ไม้2ก็3ดาวนะครับผม ไม้2 เราไปต่อกันที่ไม้3เลยครับผม ไม้3จะเป็นนี่ครับ เขาจะวางยาล่องหนกับยาบ้าไว้นะครับ เราตัดขวาเลย นี่ครับ ลงน้ำยาล่องหนไป ปล่อยเจไปก่อน ให้เจเคลียร์ตรงเสามรณะนี้ไปก่อนครับ มันจะคุ้ม ตรงนี้วางยาล่องหนพลาดนะครับ แต่น่าจะได้เสามรณะอยู่ โอเค นี่จากเราตายเลย นี่เก็บเจมาก่อนครับ เราก็มาดูเราจะเข้าทางไหนดี ผมว่าไม้นี้เอาควีนกับคิงลงทางเดียวกันได้เลย แล้วก็ปล่อยร่างไม้ขวาเลยครับ ให้ร่างไม้เข้ากลางเลย ปล่อยนักล่าไปช่วยคิงนะครับ ปล่อยเจ๊ นี่ยาบ้าคนแรกลงได้เลยครับ นี่ครับ ถ้าเราเริ่มระวังครับ เราเริ่มเข้าใกล้ที่ high damage เมื่อไหร่กดขู่เลยครับ นี่ครับผม ถ้าเจอบ้านทรงนี้แนะนำอย่าใช้ยาล่างไม้ ล็อกป้อมที่อยู่ด้วยกันแบบ ทั้งหมดนะครับ ให้ล็อกมันประมาณครึ่งหนึ่ง ถ้าเราไปล็อกป้อมที่เขาวางไว้ ป้อมแรงๆวางไว้ด้วยกันทั้งหมด ถ้าเวลามันหมด ถ้าเวลาล่างไม้มันหมดแล้ว ป้อมมันออกมายิงเรา มันจะยิงเรา กองทัพเราจะทนไม่ไหวครับ ต้อง เคลียร์ทีละครึ่งหนึ่ง ตอนนี้กองทัพแย่อยู่ครับ มันเดินแยกกัน รอเลยครับผม ซุปพวกซุปบาบาเรียน ซุปคนเถื่อน เอาเก็บทางได้เลยครับ เก็บมาซ้ายขวา น่าจะ3อยู่ครับ รอบนี้ นี่ครับ ถ้าลงถูกนี่3ดาวแน่นอนครับผม เรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย